ไม่ต้องกลัวจะเสียเวลานะครับ หากเราลงมือทำอะไรไปแล้วผลลัพธ์มันจะไม่ได้อย่างที่เราคิดก็ตามนะทุกคนนะ สิ่งที่เรากลัวควรกลัวที่สุดนะครับ คือเวลาครับ เวลาที่เรารอนะครับ รอให้พร้อมนะครับ แล้วเราไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย ไอ้นั่นแหละครับ คือความกลัวครับ ที่เราจะยืนอยู่ที่เดิมนะ คือหายนะแห่งความล้มเหลวนะครับเนาะ เราลงมือทำอะไรไป เราไม่สำเร็จ เราก็ยังดีครับ เราได้ประสบการณ์เนาะ แต่การที่เราไม่ได้ลงทุนทำอะไรเลย เมาแต่ไปฟังขี้ปากเขานะครับ มัวแต่ไปดูเขาหาเงินนะครับ เราก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยครับทุกคนนะ สู้เราไปลงมือทำไปลองดูดีกว่านะครับ ใช่ไหม บางคนกลัวนั่นกลัวนี่รอให้พร้อมอ่ะไม่มีทางพร้อมไม่มีทางได้ทำหรอกการลงทุนมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วครับ แต่ถ้าคุณไม่เสี่ยงคุณก็อยู่ที่เดิมนะครับ เสี่ยงแล้วทำให้ชีวิตเรามันคุ้มอ่ะทุกคนนะ มันสมควรที่จะเสี่ยงนะ แล้วอีกอย่างธุรกิจเนี่ยมันลงทุนแค่ 3-5,000 บาทเอง คุณก็เปิดร้านขายได้แล้วนะครับเนาะ เมื่อก่อนผมยังมีเงินแค่900 บาทเองทุกคนฮะ ไปเปิดร้านขายปลาหมึกเมื่อประมาณ 7-8 ปีก่อนนะ รถผมเกือบโดนยึดเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ ผมได้ไปขอยืมเงินแม่ประมาณ 800-900 แล้วผมมีเงินติดตัวอีกประมาณ 400-500 บาทนะครับ ไปซื้อปลาหมึกไปขายงานวัดนะ ตอนนั้นผมจำได้เป็นงานสลากพัดนะ แถวภาคเหนือนะ เขาแข่งบ้องไฟนะครับ บั้งไฟนะครับเนาะ วันนั้นเนี่ยผมขายได้เกือบ 4,000 นะผมตกใจนะครับ ตั้งแต่วันนั้นมาผมทำอาชีพนี้จนประสบความสำเร็จนะทุกคนนะ ด้วยการทดลองผิดทดลองถูกด้วยตัวเองทุกอย่างนะ ตอนนั้นไม่มีช่องไหนมาสอน YouTube แบบช่องผมนะครับ ไม่มีช่องไหนมาสอนเลยนะทุกคนนะ ผมฝึกเองทุกอย่างนะครับทำเองทุกอย่างนะทุกคนนะ จนเดี๋ยวนี้นะครับ ผมมีรถสดบ้านสดทุกอย่าง ผมไม่ผ่อนใครเลยนะครับ จากอาชีพนี้ล้วนๆนะสำหรับท่านไหนที่ได้ทำดูแล้วทุกท่านจะรู้นะว่ากำไรมัน ก็ค่อนข้างโอเคเนาะแล้วอีกอย่างอ่ะของเราเก็บได้ 1-4 วันนู่นนะครับปลาหมึกนะครับ ถ้าขายไม่หมดนะครับเนาะ นะครับเนาะเนี่ยครับเห็นไหมครับ ผลลัพธ์ของมันนะทุกคนนะ เรารู้แล้วว่าเราเสียบมันเห็นเลยครับกำไรอ่ะวันต่อวันเลยว่าเราจะได้กำไรเท่าไหร่เนาะนะครับ อีกวันหนึ่งเราไม่หมดเรากำไรเราอยู่นี่เราก็อัดน้ำแข็งพรุ่งนี้มันก็เราขายมันก็เป็นกำไรนะครับเนาะเนี่ยทุกอย่างมันมีความเสี่ยงหมดแล้วครับทุกคนนะ เสี่ยงแล้วมันคุ้มหรือเปล่านะครับ กับการที่คุณเสี่ยงไปฟังขี้ปากของไอ้คนที่มันยังไม่เคยทำแล้วก็บอกอุ้ยค่านั่นค่านี่เนี่ยคุณเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเพราะอย่าไปฟังครับเรามีหน้าที่ออกไปลงมือทำนะครับเนาะเรามีหน้าที่ออกไปลงมือทำนะครับ เข้าไปศึกษาในช่อง YouTube ครับ เข้าไปหัดทำแค่นั้นนะครับ ถ้าอยากมีรายได้เพิ่มนะครับเนาะก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ คลิปนี้ผมเอาภาพบรรยากาศผมถ่ายไว้แล้วนะครับเนาะเสียดายนะครับ เอามาอยากให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับมือใหม่ทุกท่านที่กำลัง มองหาอาชีพนะครับ มองหาธุรกิจนะครับเนาะอยากเป็นนายตัวเองนะครับเนาะนะครับ ทุกอย่างผมสอนในช่อง YouTube นะครับ ทุกคนนะเรื่องปลาหมึกเรื่องอะไรทุกอย่างสั่งของจากที่ไหนอะไรทุกอย่างทุกคนมีหน้าที่เข้าไปศึกษาอย่างเดียวจบนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากผมเมื่อก่อนนะครับ ผมต้องลองทำเองทุกอย่างนะครับ ไม่มีช่องไหนออกมาสอนเลยนะครับเนาะช่วงก่อนก็ YouTube คนจะไม่เข้าดูเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ครับ โอกาสมันเปิดเยอะครับทุกคนครับ แล้วแต่ทุกท่านนะครับ แล้วแต่ทุกท่านเลยนะครับ ใครอยากมีอาชีพ ใครไม่อยากเป็นพนักงานเขาแล้วก็ต้องคุณก็ต้องดิ้นนะครับ คุณก็ต้องออกไปแสวงหามันนะครับเนาะ ความสำเร็จมันได้มาไม่ง่ายนะครับ แต่มันก็ไม่ยากนะจำคำผมไว้นะครับเนาะ เพราะสมัยเนี้ยทุกคนจะหาความสำเร็จได้ง่ายนะครับเพราะผม ทุกอย่างมันสอนไว้ในช่อง YouTube หมดแล้วนะครับมันซึ่งจะแตกต่างจากเมื่อก่อนนะครับเนาะทุกคนฮะเนี่ยครับมีหน้าที่ออกไปศึกษาในช่อง YouTube แล้วออกไปลงมือทำจบนะครับทุกคนนะครับอย่าไปฟังขี้ปากของไอ้คนที่ทำไม่ได้แล้วมาบอกว่าเราทำไม่ได้เนาะ นะครับเนี่ยครับดูภาพบรรยากาศนะทุกคนนะเนี่ยครับไม่ยากเลยครับ 2-3 เตานะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับทุกท่านนะสำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาอาชีพอยากมีอาชีพอย่าไปฟังขี้ปากใครนะทุกคนนะครับออกไปลงมือทำอย่างเดียวครับมันจะสอนพวกคุณเองนะครับประสบการณ์นะครับทุกคนนะบางครั้งอาจจะย่างหมึกเหนียวหน่อยนานๆไปเราก็ย่างเป็นนะครับทุกคนนะครับเนาะบางครั้งอาจจะเสียค่าที่เยอะหน่อยนานๆไปเราต่อราคาเป็นเราก็เสียค่าที่น้อยนะครับทุกคนนะครับเนาะนะอย่าไปคิดอะไรมากครับทุกอย่างมันมีช่องทางของมันหมดนะครับทุกคนนะครับมันมีช่องทางของมันหมดนะครับเนาะ จะรวยหรือจนมันอยู่ที่เรานะครับ บางครั้งอาชีพนี้มันอาจจะไม่ให้ทำให้เรารวยเวอร์วังอะไรแต่เราได้อยู่กับครอบครัวนะครับได้อยู่กับลูกนะครับได้อยู่กับพ่อกับแม่นะทุกคนนะได้กินข้าวกับพ่อกับแม่ทุกเช้าทุกเย็นนะครับท่านอย่าลืมในจุดนี้นะครับคุณไปทำงานนะครับปีหนึ่งคุณได้กลับแค่ครั้งเดียวนะครับ ปีหนึ่งคุณแค่ได้กลับบ้านแค่ครั้งเดียวนะครับครั้งถึง2ครั้งนะครับเนาะแต่อาชีพนี้ครับเห็นไหมครับอยู่บ้านสบายๆได้อยู่กับครอบครัวนะครับนี่ก็เป็นพี่น้องผมหมดเลยนะครับเอามาสอนเขาย่างนี้อีกไม่นานก็จะน่าจะให้ธุรกิจนี้กับน้องเขาไปแล้วนะครับเนาะเนี่ยครับทุกคนนะ เป็นไงครับเนาะโอเคนะครับทุกท่านยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะสู้ๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเสียดายคลิปเอามาลงให้ดูนะครับ